รู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่แพ้อากาศแพ้ฝุ่นตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็เวลาเราไปทำงานค่ะเจอฝุ่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบจามฮัดชิ่วแล้วน้ำตาไหลตลอดเวลาจนแบบบางครั้งมันก็แบบมีอุปสรรคในการทำงานค่ะ ปลาก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาตรวจภูมิแพ้อาหารเฉียบพลันและสารก่อภูมิแพ้ในอากาศค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลานะคะ มิรันตีสุพรรณรัตน์ค่ะ ตอนนี้อายุก็ 29 ปีค่ะ ค่ะ วันนี้ปลาก็มาตรวจภูมิแพ้อาหารเฉียบพลันและสารก่อภูมิแพ้ในอากาศ 44 รายการที่ BAAC สาขาบางนาค่ะ ก็วันนี้ที่ปาเลือกที่จะมาตรวจที่นี่นะคะเป็นเพราะว่าปารู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่แพ้อากาศแพ้ฝุ่นตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาฝนตกนะคะหรือแบบว่าอากาศหนาวๆหรืออะไรเราก็จะแบบแพ้ก่อนเพื่อนตลอดเลยหรือว่าเวลาเราไปทำงานค่ะเจอฝุ่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบจามฮัดชิ่วแล้วน้ำตาไหลตลอดเวลาจนแบบบางครั้งมันก็แบบมีอุปสรรคในการทำงานค่ะก็คาดหวังว่าวันนี้ที่มาตรวจนะคะจะรู้สึกได้ว่าคือถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อะไรเราก็จะได้หลีกเลี่ยงแล้วเราก็สามารถที่จะแบบใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติหรือว่าบางทีมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ได้รู้ว่าเราแพ้ตัวนี้นะหรือแพ้อะไรบ้างค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงก็เราไปดูขั้นตอนการตรวจภูมิแพ้กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ ค่ะตอนนี้ปาก็ได้ตรวจเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ก่อนอื่นเลยที่มาถึงที่ BAAC นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกประวัติทางด้านล่างค่ะแล้วหลังจากนั้นพี่พยาบาลเขาก็จะมาเจาะเลือดเรานะคะเอาเลือดของปลาไปประมาณ4 ซีซีค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าก็จะทราบผลประมาณ 1-2 อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่าหลังจากนี้ค่ะเรามีการแพ้อาหารอะไรบ้างหรือว่าแพ้อากาศแบบไหนบ้างค่ะเดี๋ยวมารู้กันค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ได้ทราบผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าหลังจากที่เราอะค่ะตรวจภูมิแพ้ต่างๆแล้วนะคะคือสรุปว่าจริงๆแล้วอะที่เราอะคิดว่าเราแพ้อะค่ะมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นอันตรายมากขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็จะมีเกณฑ์ต่างๆให้ว่าขั้นไหนค่ะที่จะอันตรายต่อชีวิตของเราก็อย่างเช่นถ้าเกิดเกณฑ์ขึ้นถึงเกินระดับ3ค่ะก็คือเราอะควรงดอาหารนั้นๆไปเลยแต่อย่างของปาค่ะก็จะมีมากสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ 2.4 เท่านั้นค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะที่ปาได้มาตรวจเป็นเพราะว่าปามีอาการต่างๆ อย่างเช่นแบบว่าจามเป็นหวัดน้ำมูกไหลหรือตาแดง ก็เลยถามคุณหมอว่าเอาแต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมเราถึงแพ้อาการมีอาการพวกนี้ คุณหมอว่าบางทีอ่ะเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเองด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้อาหารหรืออะไร เราพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อย นอนดึก ไม่ค่อยออกกำลังกายค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเป็นภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจามไอน้ำมูกน้ำตาไหลนะคะปลาก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาตรวจภูมิแพ้อาหารเฉียบพลันและสารก่อภูมิแพ้ในอากาศ ลองเข้ามาตรวจได้ที่ Bangkok Anti-Aging Center ค่ะ หรือ BAAC หรือว่าทุกคนสามารถเข้าไปซื้อแพ็กเกจของเขาได้ที่ hdmall.co.th ค่ะ